ในประวัติศาสตร์ไทยเราเนี่ยนะครับมีอาณาจักรเกิดขึ้นแล้วก็ล่มสลายไปเยอะแยะมากมายเลย แต่ถ้าพูดถึงชื่อที่โดดเด่นเป็นพิเศษขึ้นมาเลย ก็ต้องเป็นกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเขาถือกำเนิดขึ้นมาได้ยังไงกันแน่ เคยลองคิดกันเล่นๆไหมครับว่าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากอะไร มันต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างนะ ที่ทำให้เมืองเล็ก ๆ เมืองหนึ่งสามารถกลายมาเป็นมหาอำนาจที่แบบโอ้โห ยิ่งใหญ่เกรียงไกรได้ขนาดนั้น นี่แหละครับคือคำถามที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ เอาละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นที่อยุธยาซะทีเดียว แต่กลับเริ่มต้นจากการล่มสลาย ก็คือเมื่ออำนาจเก่าเริ่มจางหายไปนั่นเอง นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่เปิดโอกาสให้สิ่งใหม่ๆได้ถือกำเนิดขึ้น คือในช่วงเวลานั้นนะครับอาณาจักรสุโขทัยที่เคยเป็นศูนย์กลางอำนาจที่สำคัญที่สุดในแถบนี้เลยเนี่ยก็เริ่มอ่อนแอลงพออำนาจตรงกลางอ่อนแอลงปุ๊บ หัวเมืองต่างๆ ก็เริ่มไม่ฟัง เริ่มแข็งข้อขึ้นมา การเสื่อมอำนาจครั้งนี้แหละครับ ที่มันสร้างภาวะที่เรียกว่าสุญญากาศทางการเมืองครั้งใหญ่ขึ้นมาเลย และมันก็เปิดช่องให้ขุมอำนาจใหม่ๆ ได้แจ้งเกิด แล้วท่ามกลางสุญญากาศทางการเมืองนี่แหละครับ ก็มีบุรุษคนหนึ่งที่มองการไกลมากๆ ก้าวขึ้นมาเพื่อสร้างรากฐานของอำนาจใหม่ ซึ่งจะเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ไปเลย และนี่ก็คือจุดกำเนิดของอโยธยาครับ ตัวละครเอกของเราในเรื่องนี้เลยนะครับก็คือพระเจ้าอู่ทอง หรืออีกพระนามหนึ่งคือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 คือพระองค์ท่านเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมาก มองเห็นโอกาสในการรวบรวมผู้คนในแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็สถาปนาอาณาจักรใหม่ที่เป็นอิสระขึ้นมาเลย
แล้วในปีพศ 1893 กรุงศรีอยุธยาก็ถูกสถาปนาขึ้นอย่างเป็นทางการครับ แต่ว่านะ ตัวเลขที่น่าสนใจยิ่งกว่าปีที่ก่อตั้ง ก็คือระยะเวลาการครองราชย์ของกษัตริย์องค์แรกนี่แหละครับ ท่านครองราชย์ยาวนานถึง 20 ปีเต็ม
ลองนึกภาพตามนะครับ 20 ปีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆนะ แต่มันคือเวลาที่นานพอเลยล่ะสำหรับการวางรากฐานของชาติ วางระบบกฎหมายต่างๆ แล้วก็สร้างเสถียรภาพที่แข็งแกร่งมากๆ ให้กับอาณาจักรที่เพิ่งเกิดใหม่แห่งนี้ แต่แน่นอนครับว่า การสร้างอาณาจักรให้มั่นคงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดในช่วงแรกๆเนี่ยไม่ได้มาจากข้างนอกเลยครับ แต่มาจากข้างในกันเอง นี่แหละครับ เรื่องราวของสงครามระหว่างสองราชวงศ์ที่จะมาตัดสินชะตาของอยุธยา
คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ทำเลที่ตั้งของอยุธยาเนี่ยดันไปอยู่ตรงกลาง ระหว่างสองขั้วอำนาจใหญ่ในตอนนั้นพอดีเป๊ะ ก็คือสุพรรณบุรีกับลพบุรี ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เลยกลายเป็นพื้นที่แย่งชิงอำนาจกันไปโดยปริยายครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
ผู้เล่นหลักๆ ในเกมชิงอำนาจนี้ก็มีอยู่ 2 ฝ่ายครับ ฝ่ายแรกก็คือราชวงศ์อู่ทอง ที่พระเจ้าอู่ทองก่อตั้งขึ้นมาเองนี่แหละ ซึ่งเป็นสายอำนาจดั้งเดิม กับอีกฝ่ายก็คือราชวงศ์สุพรรณภูมิ เป็นคู่แข่งที่ต้องบอกว่าทรงอำนาจมากๆเลย และคำถามคือ ใครชนะในศึกนี้ แค่ดูตัวเลขก็บอกได้ทุกอย่างแล้วครับ คือจากกษัตริย์อยุธยาทั้งหมด 17 พระองค์ ก่อนจะเสียกรุงครั้งที่1เนี่ยนะ มีแค่ 3 พระองค์เท่านั้นที่มาจากราชวงศ์อู่ทอง เทียบกับอีก 14 พระองค์ที่มาจากสายสุพรรณภูมิ โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่การแข่งขันแล้วนะครับ แต่มันคือการยึดอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย
ใช่แล้วครับ บทสรุปก็คือในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยราชวงศ์สุพรรณภูมิก็เป็นฝ่ายชนะไปแบบสมบูรณ์เลย ซึ่งชัยชนะครั้งนี้มันสำคัญมากนะครับ เพราะมันเท่ากับการยุติความขัดแย้งภายในทั้งหมด แล้วก็เป็นการปูทางไปสู่ยุคใหม่ของอาณาจักรอยุธยา
เอาละพอจัดการปัญหาภายในบ้านเรียบร้อย ไม่มีเสี้ยนหนามคอยทิ่มแทงแล้ว ทีนี้อยุธยาก็หันไปมองข้างนอกบ้างแล้วครับ ถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนบทบาทจากอาณาจักรที่ตั้งรับ มาเป็นการรุก เป็นผู้พิชิตดินแดนรอบๆบ้าง
ยุทธศาสตร์ของอยุธยาในตอนนั้นต้องบอกว่าชัดเจนแล้วก็เป็นระบบมากๆเลยครับ คือเขาเริ่มจากขั้นที่ 1 จัดการทิศตะวันออกให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นขั้นที่ 2 ก็คือการผนวกรวมดินแดนทางทิศเหนือเข้ามา และสุดท้ายขั้นที่ 3 ก็คือการแผ่อำนาจครอบงำลงไปทางทิศใต้
และเป้าหมายแรกเลยนะครับก็คือคู่รับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นเลย นั่นก็คืออาณาจักรขอมที่เป็นมหาอำนาจเก่าที่แข็งแกร่งมากๆ อยู่ทางทิศตะวันออก ซึ่งการเผชิญหน้ากันครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่สงครามแค่ครั้งเดียวจบนะ แต่มันเป็นศึกใหญ่ที่ต้องรบกันยืดเยื้อเลย
ต้องรบกันถึง 3 ครั้ง 3 คราเลยทีเดียวครับ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นกันไปเลยว่าใครกันแน่คือผู้ยิ่งใหญ่ตัวจริงในภูมิภาคนี้
แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยแหละครับ คือชัยชนะที่เปลี่ยนโฉมหน้าของภูมิภาคไปเลย อยุธยาสามารถทุบอำนาจของขอมจนอ่อนแอลง ถึงขั้นต้องย้ายเมืองหลวงหนีไปอยู่ที่พนมเปญ ส่วนทางเหนือก็สามารถผนวกรวมอาณาจักรสุโขทัยเข้ามาได้แบบเบ็ดเสร็จ และทางใต้ หัวเมืองใหญ่อย่างนครศรีธรรมราชก็ต้องยอมเป็นเมืองขึ้น คือนี่มันไม่ใช่แค่การขยายดินแดนธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือการประกาศให้โลกรู้เลยว่า มหาอำนาจหนึ่งเดียวในภูมิภาคนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว
เอาละครับ เราได้เห็นการเดินทางที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆกันไปแล้ว ทีนี้เรามาสรุปกันให้เห็นภาพชัดๆอีกทีดีกว่า ว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ส่งให้อยุธยาเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ได้ในยุคแรกเริ่ม
ถ้าจะให้สรุปปัจจัยความสำเร็จของอยุธยาเนี่ยนะครับ มันแบ่งได้เป็น 3 ขั้นตอนสำคัญสำคัญเลย ขั้นแรกเลยก็คือการวางรากฐาน ที่ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบมาก ทั้งทำเลที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ ทั้งการมีผู้นำที่มองการไกล พอรากฐานดีแล้วก็มาถึงขั้นที่ 2 คือการสร้างความมั่นคงครับ ด้วยฐานเอาชนะสงครามภายในให้ได้ แล้วก็สถาปนาราชวงศ์ที่แข็งแกร่งขึ้นมาปกครอง และสุดท้ายขั้นที่ 3 ก็คือการขยายอำนาจอย่างเป็นระบบนั่นเองครับ คือการออกไปปราบคู่แข่งรอบๆ จนก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจได้อย่างเต็มตัว จากจุดเริ่มต้นที่มีแต่ความขัดแย้ง ก้าวขึ้นมาสู่การเป็นมหาอำนาจ นี่คือการเดินทางที่น่าทึ่งมากๆของอยุธยาจริงๆครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ ในบรรดาปัจจัยทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่สุด ที่นำอยุธยาไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ ก็น่าสนใจนะครับ ลองเก็บไปคิดกันต่อดูได้